พว. Online Learning Lesson บทเรียนออนไลน์ ป.4 สังคมศึกษา ศาสนาและวัฒนธรรม สาระเศรษฐศาสตร์
การเลือกซื้อสินค้าและบริการ สินค้าหมายถึง สิ่งที่สามารถนำมาแลกเปลี่ยนหรือซื้อขายกัน เราสามารถเก็บรวบรวมสินค้าไว้ได้ และสามารถถ่ายโอนไปให้ผู้อื่นได้ เช่นอาหาร เสื้อผ้า บริการหมายถึง การอำนวยความสะดวก บริการไม่สามารถเก็บรวบรวมไว้ได้ และไม่สามารถถ่ายโอนไปให้ผู้อื่นได้ เช่นการชมภาพยนตร์ การโดยสารรถประจำทาง การตัดผม สินค้าและบริการที่มีอยู่หลากหลายในตลาดที่มีความแตกต่างด้านราคาและคุณภาพ ในตลาดจะมีสินค้าและบริการอยู่มากมายหลายอย่าง ทำให้ผู้ซื้อสามารถเลือกซื้อสินค้าและบริการได้ตามความต้องการ โดยสินค้าแต่ละชนิดจะมีราคาและคุณภาพแตกต่างกัน